เทศบาลตำบลพนาขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมถวายเทียนพรรษาในวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ด้วยเทศบาลตำบลพนาได้จัดกิจกรรมวันเข้าพรรษาประจำปี 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการร่วมอนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา ในระหว่างเข้าพรรษา ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม และเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติกิจกรรม อันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ดังนั้นนะคะ เทศบาลตำบลพนาจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมถวายเทียนพรรษา ณ วัดตีรัตน์ประชาสรรค์ วัดพระเหลาเทพนิมิตร วัดบุรพา ในวันพุธที่ 26 กรกฎาคม 2566 เริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป